สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by PopNan วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับน้องชิวาว่านะคะ
ดีก่อนจะทำไงสวัสดีก่อนครับ
อีกมือหนึ่ง
สวัสดีอีกข้างหนึ่งครับ อีกข้างหนึ่งก่อน
ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
เดี๋ยวจะทายนะว่าอยู่ข้างไหนนะอาหารเม็ดโชว์ให้เขาดูก่อนว่ามีอาหารเม็ดจริงๆครับ
ครับ นี่
นี่มีนะเดี๋ยวสร้างทายนะกำนะเดี๋ยวป๊าป๊าทำสลับ นั่งดูนะ โอ้โหดูสิอันไหนครับช้าๆหน่อยป๊า <laughs> ไม่นั้น ดูสิซ้ายหรือขวาอันไหนอันนี้เหรอเปิดสิ
ตางว่าข้างขวาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไม่ใช่ครับจมูกไม่ได้กินนะลูก
เริ่มงงแล้วนะฮะหม่าม้า
<laughs> เอาใหม่ลูกข้างนี้ไม่ใช่
เอาไป
ไม่ใช่เขาดูเอาใหม่เอาใหม่
ดึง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 
อีกทีหนึ่งดีๆช้าๆลูก
ไม่เดียว
ตางขอคิดก่อนนะฮะป๊าป๊า
คิดดีๆก่อนแล้วค่อยเลือก เลือกได้อันนี้นะ
ตางว่าน่าจะเป็นข้างเนี้ยข้างซ้าย
เอ ถูกครับเย้ ได้กินแล้วครับโอ้โห
กว่าจะได้กินอาหารเม็ด ทายซะเหนื่อยเลยฮะ
อร่อยจังค่ะ
กินอาหารเม็ดเสร็จแล้วตางอารมณ์ดีขอเล่นกับพี่ตุ๊กตาก่อนนะฮะ เฮ้ยมันสนุกมากๆเลยฮะ เล่นกับพี่ตุ๊กตาเนี่ยโอ้ยมันเขี้ยวเว้ย เดี๋ยวมาดูสตางค์กระโดดตัวลอยนะฮะ
ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมช่องของเรา Journey by PopNan คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็เป็นการเล่นเกมกับน้องหมาชิวาว่าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราค่ะ และฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ